สวัสดีครับพาเพื่อนๆมาเก็บกินลูกหม่อน
ลูกหม่อนครับ
นะครับ กับต้นเลยนะครับ เพื่อนๆใกล้กำลังจะสุกแล้ว นี่ครับ ลูกหม่อนครับ ต้นหม่อนนะครับเพื่อน เก็บกินสดๆจากต้นเลยนะครับ ต้นหม่อนหรือราสเบอร์รี่นะครับ เพื่อนนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ เอาพี่กินกินครับ นะครับ ให้พี่กินกินหน่อยครับ โอ้ อร่อยไหมครับ หวานนะครับ หวานหวานอมเปรี้ยวนะครับ วิตามินซีสูง เก็บจากต้นเลยนะครับ กินได้เลยนะครับ สดๆ ปลอดสารพิษครับ นี่ครับ อร่อยครับ ครับ อ่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยมาก
อร่อย
เยี่ยมเลยครับ นี่อร่อยมากครับ นี่ครับ ลูกหม่อนเนี่ย นี่ครับ ลูกสีดำๆแดงๆ เก็บสดๆจากต้นเลยนะครับ ครับ อร่อยครับ มีวิตามินซีสูงครับ อร่อยเลย อาหารกินนะครับ ผลไม้ในบ้านเรานะครับ ปลูกง่ายกินง่ายครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห กำลังอร่อยเลยครับ นี่ครับ เด็กๆชอบครับ เด็กๆ นี่เด็กๆ นี่ครับ เด็กๆชอบครับ ครับ โอ้โห อร่อยมากครับ มีประโยชน์นะครับ มีวิตามินซีสูงนะครับ นี่ครับ เด็กๆชอบกินนะครับ นี่เด็กๆชอบกินครับ นี่ครับ เด็กๆชอบกินครับ หยิบออกจากต้นเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ลูกนี้ก็สุกแล้วครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โห อร่อย น่าอร่อยครับ นี่ นะครับ เก็บลูกหม่อนกินครับ ต้นหม่อนปลูกง่ายครับ กินง่าย ปลูกง่าย มีประโยชน์ มีวิตามินซีสูงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูลูกครับ นะครับ ปลูกง่ายที่บ้านครับ ใครมีพื้นที่ในบ้านเนี่ย อันนี้ก็ปลูกกับติดกับริมรั้วเลยนะครับ นี่ครับ ต้นเขาก็ร่ม ให้ร่มเงาด้วยครับ นี่ให้ร่มเงาด้วยกลางวันนะครับ แต่ต้นนี้ร่มครับ ร่มเงา ลูกก็อร่อย เด็กๆชอบกินครับ นี่ครับ นี่ครับ เด็กๆกินกันใหญ่เลยครับ อร่อยครับ นะครับ ปลูกง่ายกินง่ายครับ วิตามินซีสูงครับ มีประโยชน์ครับ อร่อยครับ ลูกหม่อนราสเบอร์รี่นั่นเองครับ